Good morning, good morning, Elisha. Eli, good morning. Get up, get up. <laughs> ไปหมดอยู่คือเตาแต่ลูกมา ไปโรงเรียนไปโรงเรียนปะเอ้ยโรงเรียนบักหลาข่อยพ่อพี่น้องเอ้ยบักหลาข่อยบ่อยากตื่นปะปะมาโอเคเอาเอาเอาหมดไปแล้วพ่อพี่น้องหมดหดเข้าไปอีกแล้วหดหดหด Come on, let's go to school. <laughs> เพิ่นเล่นนี่พ่อพี่น้องดื้อดื้อดื้อนี่แหละค่ะพ่อพี่น้องเอ้ยชีวิตแม่บ้านในต่างแดนเนาะมื้อนี้ก็มาพาลูกมารายงานตัวอีกเด้อค่ะ คุณลูกชื่ออะไรครับ พากันออกมายืนรอรถเมล์นะคะอุ้ยดูดอก อันนี้ดอกรากเลือดนะคะ เขาเอิญยังไม่บานเลยนะคะ เนี่ย เขาจะบานช่วงประมาณ 10 โมงเช้าโน่นแหละ นี่ สวยงามมากพ่อพี่น้องกำลังขึ้นบักอย่างหลายเลย It's coming, the bus coming. Boo. จ๊ะเอสวีดีจ๊ะเอจ๊ะเอ <laughs> ตอนนี้ก็8โมงเช้าที่อเมริกานะคะ เพื่อนๆ คะ ตอนนี้ Spring Time coming แล้วนะคะ แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่ ดูดอกไม้กำลังขึ้นสวยงามมากๆเลยเนาะนะคะต้นไม้ก็กำลังจะกลับมาออกดอกออกผลนะคะ หน้า Spring Time ต้นไม้ใบไม้ก็กำลังขึ้นดอกไม้ก็คือทุกอย่างจะสะพรั่งนะคะ ทั้งนกทั้งกระต่ายกระรอกอุ้ยวิ่งกันจนจานเลย โรงเรียน The school bus coming too. Let's go. Wait, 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 you guys, wait, wait. นี่เด้ Wait, you guys. ไปแล้วนะคะ ลูกอยู่บนรถเมล์แล้ว เดี๋ยวคุณแม่ก็ไปเตรียมล้างถ้วยล้างชามนะคะทำความสะอาดบ้านซักผงซักผ้าค่ะและนี่ก็คือชีวิตประจำวันของเงิน Tukta แม่บ้านในต่างแดนนะคะ หรือว่าชีวิตเมียฝรั่งบ้านนอกนะคะ อยู่เมืองไทยก็เป็นเด็กบ้านนอกคนต่างจังหวัดเนาะค่ะ มาอยู่นี่ก็ได้มาอยู่บ้านนอกเนาะเฮ้ยพี่น้องดอกไม้ก็กำลังบานสะพรั่งเลย อันนี้เขาเรียกว่า bluebell นะคะ bluebell นะคะ bell นี่สวยงามก่อนสิเข้าบ้านเดี๋ยว Tukta สิพาพ่อพี่น้องชมดอกไม้แถวๆบ้านหน้าบ้านก่อนเนาะค่ะ อันนี้ก็คือ daffodil แต่ว่าคนละพันธุ์เนาะค่ะ สวยงามมาก เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย นี่ก็ daffodil อีกนะคะอุ้ยสวยงามมากเลยนะคะเนี่ยกำลังบานสะพรั่งเลยนะคะกำลังขึ้นอยู่ก็มี และนี่ก็ถังขยะนะคะ อันนี้คือเขามาเอาแล้วเนาะ Tukta ถ่ายทำวิดีโอบ่ทันตอนเขามาเอา <laughs> เดี๋ยว Tukta ก็สิเอาถังขยะเข้าในบ้านนำ วันจันทร์กับวันอังคารนะคะ เขาเจ้าก็สิมาเก็บเอาถังขยะแบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่น Tukta จะขออธิบายนิดนึงนะคะ ก็คือถังขยะนี่ อยู่นี่พวกเฮาก็ต้องเสียเงินให้รัฐบาล ให้เขตอำเภอที่อยู่เนาะค่ะ เสียเงินค่าให้เขามาเก็บขยะเนาะค่ะ อันนี้รู้สึกว่าสิเสียให้บริษัทที่เขามาเก็บถังขยะเด้อค่ะ แล้วก็เสียภาษีเขตอำเภอต่างหากค่ะ เสียค่าบริษัทเขามาเก็บเอาขยะ แล้วก็เสียค่าให้อำเภออีกต่างหากเนาะค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็คือชีวิตประจำวันของ Tukta แต่ละมื้อเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าจันทร์ถึงศุกร์ Tukta ก็สิแบบว่า เอาลูก เตรียมลูกมาไปส่งโรงเรียน บางมื้อ Tukta ก็ไปส่งเอง บางมื้อก็รถบัสมาเนาะค่ะ นี่แหละชีวิตประจำวันของข่อย ก็มี FC ถามมาคือบ่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็บ่ทันได้ไปเฮ็ดเด้อค่ะ เพราะว่าลูกยังน้อยอยู่ แล้วก็เราก็มีคนถามมาว่า ถ้าเกิดว่าคือบ่จ้างคนเลี้ยงลูกเนาะ ค่าแรงของ <laughs> ถ้าเกิดว่า Tukta ไปเฮ็ดงาน ค่าแรงของ Tukta นี่ อาจจะบ่ถึงเท่ากับค่าแรงคนที่รับจ้างเลี้ยงลูกเด้อค่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่าเลี้ยงลูกเองสิดีกว่าเนาะค่ะ แล้วก็แฟน Tukta ลาวก็บ่ค่อยอยากจ้างคนมาเลี้ยงลูกเนาะ Tukta ก็ <laughs> ไปเฮ็ดงานเงินเดือนคงสิบ่หลายอิหยังประมาณนี้เนาะ เพิ่นก็เลยให้อยู่เลี้ยงลูกไปก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่นี่ อยู่อเมริกาหรือว่าสิอยู่ไสก็ซ่ามเนาะ เด็กน้อยนี่คือสำคัญเนาะค่ะ <laughs> โอเคเนาะ ก็คือมาตอบคำถาม FC นำนะคะว่าคือบ่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหรือว่าเฮ็ดงานออนไลน์ เฮ็ดงานออนไลน์ work from home เนาะค่ะ Tukta ก็บ่มีความสามารถที่จะ <laughs> เว้าง่ายๆว่าความสามารถบ่ถึงที่จะเฮ็ด from home เนาะค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้ว Tukta ก็บ่ได้มีความสามารถ บ่ได้เก่งภาษาขนาดนั้น แต่ว่าก็งูๆปลาๆพอไปได้เนาะค่ะ <laughs> จั่งใด Tukta ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นห่วงแล้วก็มีคำถามเข้ามาเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอิหยังเข้ามาอีกก็ถามมาได้เด้อค่ะ ถ้าคำถามอันใดที่ Tukta ตอบได้ Tukta ก็จะพยายามตอบเนาะค่ะ <laughs> Tukta ก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์อยู่ค่ะ แต่ว่า Tukta แบบเวลาบ่พอที่จะเข้าไปตอบทุกๆคอมเมนต์เนาะ เพราะว่ามันก็หลายหลาย แต่ว่าจั่งใดก็ซ่าม Tukta ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้ครอบครัวน้อยๆนี่เนาะค่ะ แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะ ยามมื้อเช้าก็สิแบบ <laughs> เว้าติดๆขัดๆเนาะ มึงอากาศหนาวเย็นนำค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะ คลิปวิดีโอสิยาว เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิเบื่อเนาะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ร่ำๆรวยๆค่ะ เอาก่อนสิไปรถเมล์รถบัสก็มาอีกพอดีพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ